จ้า พามาเบิ่งต้นไม้มงคลอีกแบบชนิดหนึ่งเนาะค่ะเด้อ เขาเอิ้นว่าต้นอิหยังอะเตยบ่คะ อ่า เตยค่ะ เตยหยังบุล่ะ <laughs> เออเว้าบ่ถูกก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อข้อมูลบ่นั่นรู้แต่ว่า เขาเอิ้นว่าเตยอิหยังบุล่ะยายใสก็ อ่าบ่ได้ไปศึกษามาก่อนเนาะเห็นอยู่นี่ยายใสก็ถ่ายโลดจ้ะ ค่ะหญ้ายูหลายจักหน่อยค่ะพุ่นน่ะอีกอันหนึงอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นพุ่นพุ่น ค่ะ ค่ะไม้มงคลแต่เอ้ออัน บ่มีดอกเด้อค่ะบ่เห็นดอกจักเทื่อจักสิมีบ่มีเนาะดอกเนาะ อันงามค่ะงามอยู่เป็น เป็นอิหยังที่งามมีเสน่ห์อีกอีกอย่างหนึ่งเนาะต้นอันเนี้ย ต้นเตยอิหยังสักอย่างนั่นล่ะค่ะค่ะข้อมูลบ่ครบก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ บางคนก็ บ่มีบ่รู้จักก็มียายใสก็เพิ่งรู้จักหว่างใดๆนี่แหละค่ะ ผมก็เคยรู้จักเนาะใบคล้ายๆใบเตยเฮานี่แหละแต่คนละสี คนละสีไปซื่อๆมีสีครีมตรงกลางเนาะเนาะ ค่ะพามาเบิ่งต้นเตยนะคะ เตยอะไร ก็ไม่ค่อยรู้นะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆแล้วค่ะเด้อพามาเบิ่งค่ะ ถ้าผู้ใดไปนั่นก็บอกมานี่เด้อค่ะเด้อ